Thainews.prd.go.th.
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
ผู้หญิงคือผู้สร้างผู้ให้โอกาสผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกับรายการภัยผู้หญิงกับดิฉันประไพยั่งยืนพร้อมด้วย
ค่ะ ดิฉันพรทิพย์ฉันทะแดนสุวรรณค่ะ สวัสดีคุณประไพ สวัสดีพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษา แล้วก็ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเรานะคะ
ค่ะเราสามารถรับฟังรับชมรายการภัยผู้หญิงได้ทุกวันเสาร์เวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะทางวิทยุ AM 1467 และก็ฟังออนไลน์ได้ที่
ค่ะ เราฟังรายการออนไลน์ได้ในทางเว็บไซต์นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ nbt.prd.go.th นะคะ แล้วคลิกไปที่ฟังวิทยุออนไลน์เลือกไปที่ AM 1467 หรือจะรับฟังรับชมผ่าน Facebook Live ของเราก็ได้นะคะ www.facebook.com/radio1467 ค่ะ
นอกจากนั้นเราสามารถรับฟังรับชมย้อนหลังได้ที่บรรณาธิการสมัยนิคุณรำนะคะใน24 นิวนะคะออนไลน์นะคะเป็นช่อง YouTube ที่คุณสมัยนิคุณรำนำไปออกอีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถ search หารายการภัยผู้หญิงกับดิฉันประไพยั่งยืนพร้อมด้วยคุณพรทิพย์ฉันทะแดนสุวรรณได้ค่ะยันเองบางทีเราก็ลอง search ดูนะคะเจอ
ไม่เคย search ดูตัวเองเลย <laughs> ค่ะ
เจอค่ะเจอค่ะเจอค่ะลอง search ดูมั่งจะได้รู้ว่ารายการเราเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
เจอ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องใดดี
ค่ะวันนี้เราเตรียมเรื่องหลายๆเรื่องไว้นะหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือพอดีได้มีโอกาสไปอบรมที่ โรงแรมที่โคลเด้นทิวลิปของท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่งนะคะท่านชวนเชิญผู้ ให้คำปรึกษาและก็ผู้พิพากษาสมทบและก็นักจิตไปอบรมในครั้งนี้แต่ว่าเราจะคุยในช่วงที่2ถึงเรื่องปัญหาครอบครัวปัญหายาเสพติดว่าทำไมถึงทางศาลให้ความสำคัญดิฉันเชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่หลวงของประเทศและก็ของโลกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งคุณพรทิพย์พอดีได้มีโอกาสนางดิฉันเองเป็นสมาชิกของสมาพันธ์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะสมาคมสมาพันธ์พอดีเขาจัด งานของนาฏราชนะคะ
อืมถึงรอบ
นาฏราชครั้งที่ 14แล้วนะคะ
อีกแล้ว โอ้โหถึงอีกแล้วเหรอ
แล้วก็เดี๋ยว ถึงแล้วแต่คุณพรทิพย์จะชวนไปใส่ชุดสวยเดินพรมแดง
ค่ะค่ะ เดินพรมแดงปีนี้
นะ
จัดประกวดที่ไหนอย่างไรคะเธอเนี่ย
ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดตอนนี้ขอแจ้งแค่ว่ารายการไหนอยากจะส่งไปรับสมัครหรือจะส่งไปประกวดหรือจะส่งไปชิงรางวัลนะคะสามารถส่งไปได้ที่ สมาคมนะคะ สมาคมสมาพันธ์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแต่ว่าทุก ครั้งหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์เข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ก็สามารถที่จะดูแล้วก็ส่ง ละครนะคะทั้งทางด้านวิทยุและก็ทางด้านโทรทัศน์ได้ค่ะหรือรายการข่าวก็ได้ค่ะทุกๆรายการนะคะ
อืม อืมอืม
ตอนนี้ท่านนายก คุณเขมทัศน์เป็นนายกสมาคมสมาพันธ์อยู่นะคะซึ่งได้เชิญชวนแล้วก็ทุกท่านที่จะ ส่งเข้าประกวดได้เลยค่ะแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะบอกในช่วงท้ายๆค่ะ นะคะนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณพรทิพย์
ค่ะ ค่ะ เมื่อเช้านี้มาแล้วเจอฝนไหมคะคุณประไพเจอฝนไหมกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเพื่อนๆว่ายังไงบ้างพายุฤดูฝนจะเข้าสู่ประเทศไทยไหมอย่างไรคะ
เจอ แน่นอนค่ะเข้าสู่แน่นอนเพราะว่าดิฉันเองกลับไปใต้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เข้ารายการผ่านทาง
ค่ะ
ออนไลน์นะคะก็เจอฝนนะคะมากรุงเทพก็เจอฝนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฟังเราอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานภาคเหนือเจอฝนไหมคะถ้าเจอฝนก็ช่วยพิมพ์มาแจ้งหน่อยนึงยังไงก็แล้วแต่ฝนตกก็เป็นสิ่งที่ดีเกษตรกรจะได้มีน้ำเพราะว่าปีนี้มีเอลนิโญใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เอลนิโญค่ะ คลองสะโคกข้างหลังบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเดินข้ามไปได้มาเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆแล้วเห็นบอกว่า
บ้านที่พิษณุโลกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
วันที่1ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าจะมีน้ำมาแต่ก็ยังไม่มีนะคะ
อ่าฮะจริงๆแล้วคนกรุงเทพรู้สึกว่าฝนตกนะเช้าก็ฝนตกและในกรุงเทพตั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฝนตกแต่ทางคนทางด้านที่ทำเกษตรกรไม่ว่าที่พิษณุโลกที่ชัยภูมิที่นครพนมแถวนู้นแล้งนะคะจริงๆก็เลยบอกว่าปัญหาเรื่องภัยแล้งเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเราเหมือนกันเพราะประเทศเราทำเกษตรกรรมนะคะคนที่เจอฝนก็พยายามดูแลเรื่องสุขภาพนะคะทำร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะโดนฝนนะคะ
แต่ก็ยังไม่มี ค่ะ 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 ค่ะ
พกร่มไปไหนมาไหนนะคะแล้วก็เช็คพยากรณ์อากาศได้มากแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ คือทุกคนดิฉันรู้ว่าไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์มือถือเวลาช่วงฝนตกๆเนี่ยยืนกลางแจ้งอย่าใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ
เมื่อเช้าดิฉันได้ฟังข่าวขณะที่ขับรถมาจัดรายการน่ะนะคะว่ามีฟ้าผ่า
ค่ะ
ยังได้นึกถึงคุณประไพเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเราได้จัดรายการแล้วก็ มีฟ้าผ่าอันนี้เสียชีวิตเลยค่ะเสียชีวิตเลยไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหนก็คือว่าเอาเป็นก่อสร้างเป็นช่างก่อสร้างเอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยไปล้างขณะที่ฝนตก
ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจว่าสภาพหรือว่าแบบสื่ออะไรที่นำมาก็เสียชีวิตคาที่
โอ้โหโอ้
เสียชีวิตคาที่
ขอแสดงความเสียใจกับคนในครอบ
ขอแสดงความเสียใจนะคะ
แต่ว่าจริงๆเหมือนที่บอกอะถ้าฝนตกนะคะบางทีบางคนอยากจะไปคือเวลาฝนตกเราชาวนานะคะดิฉันเองก็ที่บ้านครอบครัวก็ทำนาบางทีถ้าไม่ตกไม่เยอะบางคนก็อาจจะ
เนี่ยค่ะ
เอาจอบเอาเสียมไปขุดร่องน้ำเพื่อให้น้ำระบายจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือหลบน้ำแต่ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดฟ้าร้องอะไรต่างๆมือถืออย่าเอาไปนะคะบางทีมันเป็นส่วนหนึ่งของการล่อฟ้าหรือบางทีแม้แต่แหวนนาฬิกาโทรศัพท์พวกนี้เราบางทีเราไม่รู้ว่ามีฉนวนบางอย่างเป็นสายล่อฟ้าอยู่หรือเปล่านะคะรอให้ฝนแล้งก่อนก็ได้หรือไม่ก็ถ้าจะทำต้องทำที่ฝนจะตกว่ามันไปกีดไอ้หญ้าหรือว่าจะพืชไปกีดขวางทางน้ำหรือเปล่าตรงจุดนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกว่าให้เอาแบบสื่ออะไรออกแต่เขาจะถามว่าสาบานอะไรกับใครไว้ไหม <laughs> เป็นสื่ออย่างดีเลยที่จะนำให้ฟ้าผ่าได้นะคะ
อัน
เอ๊ะไปสาบานอะไรกับใครไว้หรือเปล่า
<laughs> เอาอย่าง ไปรับปากอะไรกับใครหรือเปล่าสัญญาจะยกมือให้กับนายกคนนี้หรือเปล่าหรือจะพูดความจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ <laughs> จะพูดความจริงไหม
เออ
ห้ามสาบานนะห้ามสาบาน
สาบานไว้พอพูดว่า
ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยฤดู พายุฤดูฝนเข้ามาแล้วเราก็อดที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ได้นะคุณประไพ เราก็คุยกันมาเนี่ยฝนเอ่ยลมเอ่ยอากาศร้อนแล้งเอ่ยทุกอย่างมันกลับตาลปัตรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแบบ1
พอเราเป็น แรงเอ่ย
ปีมี3ฤดูช่วงนี้เนี่ยคือไม่รู้ฤดูอะไร ใครตอบได้บ้างว่าฤดูอะไร <laughs> ฤดูอะไรคะตอนเนี้ย
จริงๆแล้วถ้าถือตามหลักและหลังจากวันพืชมงคลแล้วนะโดยหลักของประเทศเราก็คือเป็นฤดูฝน
อืม
หลังจากวันพืชมงคล
เปิดเทอมเปิดเทอมแล้วเราก็ยังจำได้ว่าเจอฝนพฤษภานะ
เจอฝน หลังวันพืชมงคล หลังวันพืชมงคลจะเป็นฤดูฝนแต่ที่ผ่านมาที่ฉันเห็นคือเราตอนเด็กๆเราจะเห็นดอกปีบบานในฤดูหนาวแต่ที่ผ่านมาเมษายังดอกปีบบานอยู่เลยถูกไหม
ตกลงว่าฤดูอะไร
ถึงบอกอากาศมันเปลี่ยนเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนถามว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเป็นเพราะอะไรก็ฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละค่ะฝีมือมนุษย์ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนการปล่อยก๊าซ
ค่ะ ค่ะ อืม
ความร้อนเรือนกระจกขึ้นมากเกินไปหรือการทำลายสิ่งแวดล้อมการใช้พลาสติกมากเกินไปการเผามากเกินไป
ค่ะ อา
ทุกอย่างเป็นฝีมือมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เองโดยส่วนตัวถ้ามากขึ้นเนี่ยทุกคนความร้อน37องศา36องศา35องศารวมๆกันหลายๆคนก็ร้อนเราลองนึกดูเราอยู่ห้องแอร์คนเดียวเปิดสัก25องศาก็ได้ถ้าเราอยู่สัก10คน25องศาทุกคนก็รู้สึกว่า
ไม่พอ
ไม่พอมันคือร้อนนี่ก็คือสิ่งหนึ่งก็เลยอยากจะบอก
ค่ะ ก็ร้อน
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่า1ช่วงหน้านี้ฝนตกพยายามอย่าไปถืออุปกรณ์ที่เป็นสื่อล่อฟ้ามากเกินไปไม่ว่าอะไรต่างๆนาฬิกามือถือนะคะหรืออะไรต่างๆอย่าไปทำงานตอนที่ฝนตกนะคะเพราะว่าเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองก็คือถ้าใครเป็นทำเกษตรกรในช่วงนี้พอดินแฉะแล้วลองขุด บ่อน้ำ
เก็บกักน้ำไว้เราก็จะต้องใช้วิธีดั้งเดิมกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ใช้วิธีดั้งเดิมกันบ้างทีเนี้ยเวลาที่เรา วัฏจักรของการทำเกษตรกร ทำเกษตรกรรมเนี่ย รอหน้าฝน แล้วก็น้ำ
ดินมันจะขุดให้ ถ้าขุดหน้าแล้งอ่ะยะละยาก
ตอนนี้ เออ <chuckles> มันก็จะแข็งเออ
<laughs> ยากดิฉันเองจำได้เลยบางทีเวลาพอฝนตกเสร็จนะคะคุณพ่อคุณแม่ตอนสมัยก่อนก็ให้เราไปขุดบ่อแล้วถามว่าขุดไว้ทำไมก็บอกขุดไว้รองน้ำเก็บน้ำนะคะขุดบ่อแต่ว่าพอหน้าแล้งครับให้ไปขุดเหมือนกันแล้วบอกขุดยากขุดเย็นจริงๆถ้าเป็นดินเดียวนะคะแต่ว่าพอหน้าฝนอย่างเนี้ยขุดได้หน่อยนึงแต่ว่าเชิญชวนว่าถ้าเป็นไปได้อย่าไปทำงานตอนฝนตกหนักอยู่นะคะก็ถ้าเกิดฝนหยุดตกแล้วนะคะฟ้าคงไม่ผ่าแล้วแล้วก็ไม่สา
<laughs>
บานกับใครแล้วก็ไปขุดไปฟุดได้
เออรับปากกับใครไว้ <chuckles> รับปากกับใครไว้จะยกมือให้เขาต้องยกนะ ไม่ยก <chuckles> ไม่รับปากก็คือไม่ยกนะ
ไม่รับปากก็ไม่เลยรับปากแล้วอย่าสาบานก็ได้รับปากแล้วไม่ต้องสาบานว่าข้าพเจ้าสาบานว่าไอ้นี่อย่าไปสาบานอะไรกับใครถ้าทำอะไรไม่ได้อย่าไปสัญญาอะไรกับใครถ้าทำอะไรไม่ได้นะคะ
ค่ะ อา อา ค่ะ ค่ะเรามีข่าวไหม
แล้ว มีข่าวจากการประปานครหลวงคุณพรทิพย์มีไหมคะข่าวจากการประปานครหลวงฝากเลย
ค่ะ ค่ะ การประปานครหลวงฝากข่าวมานะคะฝากเรื่องของน้ำประปาไหลอ่อนชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
มีความจำเป็นการประปานครหลวงมีความจำเป็นต้องปิดประตูน้ำท่อประธานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6,000 มิลลิเมตรเพื่อตัดบรรจบท่อประธานเดิมเข้ากับท่อประธานชั่วคราวที่วางไว้นะคะ ประชาชนบริเวณถนนพระสุเมรุนะคะจะได้รับผลกระทบคือในคืนวันอังคารที่ 11 กรกฎาคมคืนวันอังคารนะคะที่ 11 กรกฎาคมตั้งแต่ 4 ทุ่ม 22 นาฬิกาถึงตี 5ของวันรุ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ประชาชน ได้รับบริการน้ำประปาอย่างเพียงพอในและทั่วถึงในระหว่างดำเนินการก็การประปานครหลวงก็แนะนำว่าให้สำรองน้ำไว้นะคะ
ค่ะใครที่กลับมาตอนดึกๆก็จะได้มีน้ำใช้ในถนนที่คุณพรทิพย์บอกนะคะ
ถนนตระนาวนะคะถนนบวรนิเวศถนนดินสอถนนพระสุเมรุถนนราชดำเนินกลางซอยราชดำเนินกลางใต้ถนนมหรรณพนะคะ
ค่ะ
ถ้าสงสัยก็ติดต่อไปที่1125นะคะศูนย์บริการประชาชนของการประปานครหลวงได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งของการประปานะคะการประปาเดินหน้าเตรียมความพร้อมรับมือเอลนิโยนะคะดำเนินการทำแผนระยะสั้นระยะกลางเร่งด่วนผลักดันโครงการ 9 และ 10 ขอความร่วมมือประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดรองรับความต้องการการใช้น้ำในอนาคตเรื่องนี้เปิดเผยด้วยจากผู้ว่าการประปานครหลวงนะคะท่านผู้ว่ามานิตนะคะพานเอมบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภัยแล้งและจากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนิโยกปน.ได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ น้ำต้นทุนในเขื่อนหลักอย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งดังกล่าวที่ทำให้ฝนทิ้งช่วงในปี 2566 นะคะและอาจจะส่งผลกระทบ ยาวนานถึงปี 2567 ทำให้ปริมาณน้ำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำแม่กลองซึ่งเป็นแหล่งน้ำสองแหล่งนะคะที่การประปาใช้อยู่นะเป็นน้ำดิบในการผลิต ประปาให้กับจังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรปราการและก็กรุงเทพมหานครมีปริมาณน้ำน้อยนะคะและก็มีปริมาณน้ำฝนสะสมต่ำกว่าปกตินะคะเหมือนที่บอกว่าเรารู้สึกว่าฝนตกแต่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ในภาคต่างๆต่ำกว่าปกตินะเพียงแค่ 27% ซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยนะคะท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่ามานิตบอกว่าการประปาเตรียมความพร้อมตรงจุดนี้ไว้นะคะโดยพร้อมยืนยันว่าในปี 66 และ 67 ก็คือปีหน้านะคะ แม้ต้องประสบภัยกับปัญหาภัยแล้งแต่ทุกพื้นที่บริการของคปน.กรุงเทพมหานครนะคะนนทบุรีสมุทรปราการ 2.5 ล้านครัวเรือนหรือมากกว่า 12 ล้านคนจะไม่ประสบปัญหาเรื่องไม่มีน้ำประปาไว้ใช้นะคะเขายืนยันมาแล้วนะคะถ้าใครไม่มีน้ำประปานะคะต้องโทรไปหาผู้ว่าได้เลยนะคะ
อืม <laughs>
โทรไปที่ 1125 นะคะหรือเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
MW นะคะ A
ค่ะ
on Mobile หรือ Line at Office นะคะ @MWA Thailand นะคะตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้เป็นคำยืนยันของผู้ว่าการประปานครหลวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่ามานิตนะคะปานเอมได้บอกแล้วนะคะว่าเพื่อประสิทธิภาพต่างๆยืนยันว่ามีน้ำให้ ท่านผู้ฟังของเราที่อยู่
ในปริมณฑลเนี่ยนะคะนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยมีได้ใช้แน่นอน
กรุงเทพมหานคร ค่ะ
ทีนี้กลับมาดูเรื่องของการไฟฟ้าบ้างดูน้ำประปาแล้วเรามาดูการไฟฟ้าบ้าง
ประปา ค่ะ
ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ลงทุนในพันธบัตรเนี่ยนะคะก็สร้างความเชื่อมั่นได้เราได้รับ การยืนยันนะคะจากนางพัชรินทร์ระพีพรพงศ์นะคะรองผู้ว่าการเงินและการบัญชี
ค่ะ
CFO นะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าบริษัท Trit Rating ได้ประกาศผลการทบทวนการจัดอันดับเครดิตของการไฟฟ้าส่วน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ปีพ.ศ. 2566 ในปีนี้นะคะ ก็ยังคงระดับดีที่สุดค่ะ มี A 3 ตัวนะคะ Triple A ค่ะ AAA ค่ะ ส่วนแนวโน้มอันดับเครดิตอยู่ที่ระดับ Stable นะคะ ก็คือคงที่ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ลงทุนในพันธบัตรนะคะ อันนี้ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ฝากมานะคะ ว่าให้เชื่อมั่นค่ะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปแล้วว่านาฏราชครั้งที่ 14 ที่จะขยายเวลาในการส่งผลงานนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะสามารถส่งผลงานได้ที่สมาคมสมาพันธ์วิทยุโทรทัศน์นะคะ แต่ละ เรื่องแต่ละละครสามารถส่งได้แต่ละช่องนะคะสามารถส่งได้มากกว่าแต่ละสถานีนะคะทุกสถานีจะต้องเป็นสมาชิกของสมาพันธ์ได้ส่งมากกว่า2เรื่องรางวัลก็มีรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมรางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมเยอะแยะไปนะสงสัยอะไรโทรไปสอบถามที่
ค่ะ
คุณบัวได้นะคะที่เบอร์อะไรคะคุณพรทิพย์คะ
062 นะคะ 462 8862 หรือคุณเกตนะคะ 082 444 6355 ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรางวัลอีกอันหนึ่งรางวัลรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒินะคะคืออันนี้ไม่ต้องส่งประกวดนะคะเขาจะคัดเลือกเองว่าผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสื่อหรือทางด้านการกำกับหนังการกำกับการแสดงคณะกรรมการเขาจะเป็นคนโหวตว่ามีใครบ้างนะคะยันอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะลองดูว่าใครที่เป็นหนังหรือใครที่เป็นผู้กำกับหรือใครที่ทำงานด้านสื่อวิทยุก็มีเหมือนกันนะยันว่าจะส่งประกวดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเกรงใจเพราะว่าเรายังไม่อาวุโสพอนะคะ ก็เลยว่าของดการส่งประกวดก่อนนะคะ
คือ ค่ะ ก็
นี่ก็คือข่าวฝากดีๆ
ข่าวฝากนะคะ ดีๆในเรื่องของไฟฟ้าประปานะคะเรา
แล้วก็ที่สำคัญยืนย้ำกับประชาชนนะคะเหมือนที่คุณพรทิพย์ย้ำว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคนนะคะแล้วก็ลดการใช้ถุงพลาสติกอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
พกปิ่นโตไปก็ได้ค่ะไปทานข้าว
<laughs> วันนี้เราก็พกปิ่นโตมาแล้วก็ถุงผ้านะคะ
วันนี้ได้รับ ถุงผ้าได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพรทิพย์พกปิ่นโตข้าวมาฝากแล้วก็ได้ทานข้าวกันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะในช่วงแบบนี้แล้วก็เราเชื่อว่าอีก20ปีเหมือนที่เคยคุยไปว่า20ปีประชากรของเมืองไทยจาก60กว่าล้านนะอาจจะเหลือ30กว่าล้านอาจจะนะนี่เป็นการประเมิน เป็นการคาดการณ์เพราะว่าปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าให้ทำอาหารทานเอง
ค่ะ
เหมือนคุณพรทิพย์คุณพรทิพย์จะทำอาหารทานเอง
ค่ะ อ่า ทำอาหารทานเองแล้วก็เราก็ย้ำอีกทีนะคะว่าทานร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะโควิดมาก็คือป้องกันซะแล้วก็รักษาให้หายตามอาการนะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมนิดนึงเราชวน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเราปลูกต้นไม้ดีไหม
ค่ะ
นอกจากปลูกในที่สาธารณะแล้วเนาะเราปลูกต้นไม้ในส่วนของบ้านเราช่วงนี้ฝนตกเนาะถ้าปลูกต้นไม้เป็นต้นไม้ยืนต้นหรือว่าเป็นผักสวนครัวรั้วทานได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเหมือนที่บอกไว้ถ้าเกิดทุกคนสามารถปลูกต้นไม้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้นไม้จะติดแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรามีต้นไม้เยอะๆเราก็จะได้มีอากาศที่ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็อากาศที่ดีก็จะส่งผลกับทุกๆคนนะคะเพราะว่าณวันนี้บอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเลยว่าปัญหาเรื่องอากาศมีส่วนนะคะที่ทำให้บ้านเมืองหรือทำให้คนหายไปนะคะหรือทำให้ปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจะทำมาเราเรียนเองอยากจะเชิญชวนทุกคนแม้ไดโนเสาร์ทำไมถึงหายไปจากโลกนี้ได้ลองคิดดูก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์บางอย่างทำไมหายไปได้เพราะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการลุกลานธรรมชาติมากเกินไปนะคะ
<laughs> ค่ะ ระบบนิเวศมันจะรู้สึกว่ามันจะรวนๆนะคะ
อือฮึ
มันจะไม่เหมือนเดิมอย่างดูจากได้จากอากาศเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ฤดูของเมืองไทยเมื่อก่อนเราท่องไว้อะไรประเทศไทยมี3ฤดู
เบล
มีช่วงไหนช่วงไหนหนึ่งฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะช่วงนี้เป็นฤดูอะไร
เพราะว่าปัญหาเรื่องความเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้ก็เลยเหมือนที่คุณพรทิพย์เชิญชวนว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันปลูกต้นไม้
นะคะ ค่ะ
คุณไม่มีที่ดินปลูกสำหรับคนในเขตเทศบาลหรือเขตเมืองก็ย้ำนะคะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะคุณลองนึกดูถ้าเกิดคุณได้ตื่นเช้ามาได้เห็น
อืม
ต้นไม้ของคุณในกระถางได้เห็นพริกมีดอก ได้เห็น
ค่ะ
ไอ้ดอกไม้สวยๆออกดอกดอกดาวเรืองหรือดอกบานบุรีก็ได้หรือดอกอะไรก็ได้แต่ดอกชบาก็ได้ที่เห็นแล้วมันจะทำให้เราสดชื่นขึ้นดิฉันเหมือนที่บอกอะเคยคุยในรายการหลายครั้งตอนที่ไปอเมริกาประทับใจมากเลยออกเดินออกกำลังกายแล้วเจอ หนุ่มที่ขับรถอะเพราะว่าคงเหมือนเมืองไทยอะนะพอเราไม่ได้ไปถามเขาคือบางช่วงบางเวลาที่เขาไม่ให้เข้าไปในเมืองนะคะ
ค่ะ
เขาจอดรถแล้วเขาก็หยิบกระถางต้นไม้ของเขาอะเอามาไว้ท้ายรถเพื่อให้โดนแดดเนี่ยนักยืนแบบเดินออกกำลังกายแล้วก็คุณบอลที่เชื่อไหมว่ามองดู
เอ อ ด้วยความชื่นชมอ่ะ
โห เขาก็แบบ
ต้องการแสงอาทิตย์มากเลย
แล้วเรารู้สึกว่าอ๋อนี่เขาคงแบบคือเขาหยิบต้นไม้ที่ของเขาอยู่ในรถอะนะเอามาตั้งไว้ที่ให้โดนแดดแล้วเราเดินเดินเราประทับใจนี่คนคงนี้เราคิดว่าเขาคงไปไหนเขาพาต้นไม้ไปด้วย
ค่ะ อืม ต้นไม้ ต้นไม้ก็มีชีวิตนะต้นไม้ก็มีชีวิต
ต้นไม้คือแบบเขาคงแบบขับรถแบบแล้วพาต้นไม้ไปด้วยเหมือนบางคนที่เวลาไปเที่ยวไหนปะพาสัตว์เลี้ยงไปด้วยพาหมาพาแมวพาสุนัขไปแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีไอ้นี่เขาพกพาต้นไม้ต้นไม้ก็สิ่งมีชีวิตนะคะมีการเจริญเติบโตแต่ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ผ่าสุนัข อืม เป็นห่วงไงคุณประไพถ้าต้นไม้อยู่บ้านเราออกจากบ้านไป2-3 วันนะเอ๊ะใครจะรดน้ำต้นไม้ใครแบบจะเอาต้นไม้ออก รับแดดไหมอะไรไหม
อาจจะเป็นไปได้
ก็ต้องเอาไปด้วยเอาไปด้วย
สองถ้าคิดอีกทีนอกจากเป็นห่วงแล้วเป็นต้นไม้เป็นคุณค่าทางจิตใจเขาก็ได้
อ่า
อาจจะมีคนที่มีคุณค่าทางจิตใจเขาให้เขาไปแล้วก็สามารถ
ค่ะ
พาไปไหนมาไหนได้อย่างเนี้ยนะคะเหมือนเราคนปลูกกุหลาบอย่างเนี้ยอยากจะพากุหลาบจากแฟนหรือจากหนุ่มอย่างเนี้ยอยากจะพากุหลาบ
ค่ะ <laughs> อ๋ อ เออไม่เคยมีโมเมนต์นี้ <laughs> ไม่เคยมี
ไปเที่ยวด้วย <laughs>
moment นี้เลยโอเค
เราทำดูนะคะเราทำดูถ้าใครเป็นมี
เออ เออ เดี๋ยว
moment อย่างเนี้ยเรียนชอบใจอยู่อย่างหนึ่งนะอย่างวัดชลประทานรังสิตนะคะตรงเขตนนทบุรีนะคะเขาห้าม
อ่า
เอาพวงหรีดที่ไม่ใช่ต้นไม้อะตอนนี้ห้ามทุกอย่างเมื่อก่อนยังมีพวงหรีดที่เป็นพวงหรีดต้นไม้ด้วยครับเดี๋ยวนี้ห้ามเอาพวงหรีดไปวางเพราะว่าเป็นการสร้างเรื่องปัญหาเรื่องมลพิษนะคะแต่ที่จริง
อืม อืม ขยะจะ
อยากจะเชิญชวนทุกวัดถ้าเป็นไปได้นะคะ
เออ อืม
รณรงค์ให้พวงหรีดนั้นนะถ้าเป็นไปได้คือพวงหรีดเป็นดอกไม้สดก็ได้ถ้ายังชอบอยู่ถ้าไม่นั้นก็คือเป็นต้นไม้เป็นของใช้อย่างที่ใต้ยังไปเห็นว่ามีเป็นพัดลมเป็น
อืม ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นรถจักรยานตรงจุด
อ๋อค่ะ เป็นรถจักรยานที่พิษณุโลกวัดคูหาสวรรค์ก็ต้องชื่นชมนะคะเพื่อลดขยะแล้วก็ ลดโลกร้อนไปด้วยค่อยๆทำทีละวัดทีละวัดไปค่อยๆ
ช่วยกันนะคะช่วงนี้คงพักกันก่อนดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พักกันก่อนช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องปัญหาครอบครัว
เดี๋ยวช่วงหน้ามี ได้ช่วงนี้พี่ชรัตน์มั่นภาษามีเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะช่วงหน้าเรื่องปัญหาครอบครัวและเรื่องเตือนภัยพวกพี่มิ
ค่ะ มิจฉาชีพเราจะเตือนกันทุกครั้งรายการเราคือภัยผู้หญิงแต่เราเตือนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะคะค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงจะโดนมากที่สุดอะเวลาเช็คมาแล้วกับพี่มินะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ